ไปพี่น้องยายพรพาย่างข้ามสะพานเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นผ้ายันต์อีหยังเนาะยายพรก็บ่รู้แล้วนี่พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนฝนตกน้ำไหลแฮงพี่น้องมาดูพุ่นน่ะ สวยงาม สวัสดี FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะมาลุยเก็บผักกูดกันต่อเลยค่ะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ข่อยกลับมาเก็บผักกูดอีกรอบได้พี่น้อง <laughs> อัน เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเอาอีกอันตะกร้าหนึ่งพี่น้องข่อยได้โง่ขึ้นมาเก็บให้เพิ่นอีกนี่เพิ่นสิ อันข่อยเอามาตะกร้าเดียวข่อยก็กลับบ้านแล้วข่อยก็โง่ขึ้นมาใหม่อีกได้พี่น้อง <laughs> เพิ่นว่ายายพรไปเอามาให้ข่อยอีกเนี่ยมันบ่พอดอกซ้ำนี่ว่าซั่น พี่น้องข่อยหลายว่าซั่นเพิ่นว่า ยายพรได้โง่มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ สะอ่อนงามค่ะพี่น้อง ข่อยก็เลยบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวข่อยโง่มาอีกพี่น้อง เบิ่งกำลังงามคักพี่น้องเอ้ยมาลุยเก็บซอยข่อยเนี่ย เห็นมาเห็นมาพี่น้องเอ้ยมามา นี่พี่น้อง ยอดอ่อนๆ จังซี้ เอาไปแกงส้มนี่แซ่บปานหยังเด้พี่น้อง พุ้นน่ะเห็นบ่ เพิ่นยังอ่อนๆ อยู่เด้ อันนี้หักให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ หักให้เบิ่งว่าความอ่อน ความอันอวบของเพิ่นเนาะพี่น้อง ยายพรหักให้เบิ่งซื่อๆ ดอก เบิ่ง งามคักเด้พี่น้อง แกงส้มหรือผัดนี่แซ่บ แต่ว่าอันแกงกะทิกะแซ่บเด้อพี่น้อง อันหยังก็ลวกแล้ว อันเอากะทิมาราดนั่นแหม กะแซ่บคัก ยำกะแซ่บ อันยายพรกะสินึกเมนูไปนำอยู่ มื้อใดมาเก็บงามๆ พี่น้อง มื้อใดยายพรอันเลิกงานมาหิวแฮงก็บ่ได้อันถ่ายทำให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าเฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งความงามของเพิ่นพี่น้อง งามคัก เพิ่นว่าเอายอดยาวๆ มาโลดยายพรว่าซั่น ผสมกันมาโลดว่าซั่น ทั้งสั้นทั้งยาวนั่นล่ะว่าซั่น แต่ว่าอันเพิ่นก็ว่าเอายอดสีอันยาวๆ อวบๆ นั่นล่ะว่าซั่น ตามคำขอเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ยายพร ตามคำขอ ผู้อยู่ไกลเด้อค่ะเด้อ ผู้อยู่ไกลทำให้ได้นะคะ ถ้าอยู่ไกลยายพรเฮ็ดให้บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้อยู่ไกลก็ส่งกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย ผู้อยู่ทางไกลก็ได้ ทางประเทศไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องประเทศไทยประเทศลาวเฮาก็ได้ งามคัก พุ้นไปทางพุ้นพี่น้อง งามไปเบิดเลยเด้พี่น้องเบิ่ง ถอยขึ้นมาเก็บตั้งแต่พี้ละไปพี่น้องพี้ละ ตั้งแต่หยังก็พี่น้อง ตั้งแต่พื้นดินพี้ละขึ้นไปหั่นน่ะ แม่นไปเบิดเด้พี่น้องพุ้นน่ะ อันจั่งซี้ต้นใหม่ๆ เพิ่นนี่พี่น้อง ต้นใหม่เพิ่น เพิ่นก็สิอันน้อยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิน้อยสิจ่อย ถ้าต้นใดเก่าเพิ่นได้อันอยู่หลายปีเพิ่นก็ใหญ่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง สามกอนี่เรียงกันซอยลอยอยู่ มื้อนี้เข้าป่าสองรอบซะแล้วพี่น้องเอ้ย วันหยุดข่อยมื้อนี้เข้าป่าสองรอบพี่น้องเอ้ย สั้นโพดอันนี้ก็ได้ เอา ตามใจเจ้าของได้บาดที่นี่พี่น้อง ตามใจยายพรซะแล้ว ยายพรเป็นผู้มาเก็บนะพี่น้องนะ เบิ่งนี่ พุ้นน่ะ งามคัก พุ้นน่ะ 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 พี่น้องเห็นบ่ พุ้น พุ้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเบิ่งดูนี่ พี่น้องบ่เห็นนำข่อยได้บาดที่นี่ เพิ่นอยู่ในป่ารกหลายก็ได้ นะ รกปานใดก็ซาวมือเข้าไป โอ้เย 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 มดแดงพี่น้อง มดแดง ขอหน่อยเด้อ โอ้ย พอแล้วล่ะพี่น้อง เอาไว้ให้เพิ่นกินซะ มดแดงแตกยาวๆ พี่น้องเบิ่งกอนี่ พุ้นน่ะ งามคัก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่นี่ ไปพุ้นน่ะพี่น้อง งามคักบ่ แหม กอนี่ โอ้ย เบิ่งอันต้นหนามต้นนี้พี่น้อง ถ้าปักมือแล้วได้ออกบ่ได้เด้ต้นหนามอันนี้ โอ้ย พอมีแต่ขี้ดินมดแดงพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ผักกูดสุดสายหูสายตา งามไปเบิดแล้ว เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นก็เกิดแจมหญ้าจั่งซี้แล้วไป แต่ว่าอันนี้บ่อวบงามปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเว้าถึงว่าเนาะ เพิ่นก็โอเค เพิ่นบ่ได้ยอดใหญ่เกินไป แต่ว่าเพิ่นก็งามเด้พี่น้อง เบิ่ง งามคัก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง ไป เฮาไปทางนี้ เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่ง เพิ่นกำลังขึ้น มุลูมิลีพี่น้อง ยังบ่ทันได้เป็นตาเก็บอยู่ เบิ่ง เฮาไปหาเบิ่งกอใหญ่ๆ นี่พี่น้องเบิ่ง ไป แยกไปทางใด พ้อหม่องใดก็ไปหม่องนั้นล่ะพี่น้อง ดูงามคักบ่ เบิ่ง มันสั้นโพดข้อยว่านี่ <laughs> มีจิโพด เบิ่งนี่ อันเดมือเข้าไปก็บ่ได้ เดมือเข้าไปมันสั้นโพดพี่น้อง อันเพิ่นแจยาก เข้าไปหาหม่องอ้วนๆ เนาะค่ะเนาะ หม่องนี้ไคแน่ เอ้า สั้นโพด พี่น้อง พี่น้องว่าอันนี้คือหว่านตูบหมูบ้านเฮาบ่ เบิ่งแหน่ เพิ่นสิเป็นดอกจั่งใดวะ ดอกสีม่วงๆ บ่พี่น้อง เดี๋ยวยายพรสิมาเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ คือหว่านตูบหมูบ้านเฮา แต่ว่าหว่านตูบหมูบ้านเฮาเนาะ ใบเพิ่นสิอันหยังก็พี่น้อง ใบเพิ่นสิราบกับดินเลย แต่ว่าอันนี้ใบเพิ่นขึ้นสูง จักสิแม่นบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังขึ้นพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย น้อยโพดพี่น้องเอ้ย อันน้อยหลายก็บ่อยากเก็บ เบิ่งดูอันนี้ เพิ่นกำลังขึ้นมูลูมีลี่พุ้นน่ะ กอนี่มางามแท้นี่พี่น้อง เบิ่ง งามคัก เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ย ยายพรสิเก็บไปลวกเด้พี่น้อง อันซุมหมู่นี่ เบิ่งกอนี่แหมพี่น้อง มาขาวงามอวบคักแท้ ป๊าด ความกรอบพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อันนี้ยายพรจะเอาไปลวกเด้อพี่น้อง ถ้าไปลุ้นซอยยายพร ยายพรสิไปเคี่ยวให้เบิ่งแซ่บๆ ป๊าด พี่น้อง สวยอวบงาม พี่น้องเอ้ย ยายพรมาพ้อผักกูดพันธุ์ยักษ์อีกแล้ว นี่เห็นบ่ สวยๆ งามๆ อีกคือเก่า พันธุ์ยักษ์ใหญ่นี่ พี่น้อง มาเบิ่งซอยยายพร ยอดเขียวงาม พุ้นน่ะ โอ้ย ข้อยสิหักทีละยอด ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เบิ่งก้านเพิ่นพี่น้อง โอ้ย ทะนุถนอมหลาย หักกะสิบ่ได้ละบาดทีนี้ เบิ่งแหน่ งามคัก เบิ่งแหน่พี่น้อง งามคักบ่ ปาด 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 พี่น้อง อีพ่ออีแม่ข่อย เบิ่ง พุ้นน่ะ อ้าว หักละบาดทีนี้ เสียดายเด้ สั่วสิย่างหาพ้อพันธุ์ยักษ์ใหญ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> ถ้าเห็นแล้วเฮ็ด ถ้าเฮ็ดเพิ่นหักก็เสียดายเด้พี่น้อง สั่วเฮาสิไปพ้ออันงามๆ เด้พี่น้อง บางทีเฮาก็บ่พ้อเด้ เฮาย่างบ่สบ เบิ่ง จ่งเพิ่นไว้อันนั้นพี่น้อง โอ้ ยายพรแต่มันสิลวกแซ่บเด้อบาด พุ้นน่ะ อ่อนคัก โอ้ย เบิ่งแหน่ พี่น้องเบิ่งเบิ่ง งามคักบ่บาดที่นี่ ถืกใจข่อยคักเด้อพี่น้องเอ้ย ถืกใจอีแม่คักละบาดนี่ ป๊าด เพิ่นละแออัดกันอยู่พี่น้อง เป็นจีบอยู่ เบิ่ง มือยายพรบังกล้องละพี่น้อง อันเพิ่นอยู่แออัด โอ้ย แต่มันดึงยากบาดที่นี่ ของดีพี่น้องเอ้ย แต่มันอยู่แออัด นี่พี่น้อง พันธุ์นี่กินบ่ได้เด้อผักกูดพี่น้อง มึงดูนี่ เพิ่นมีขนเต็มเลยเด้อนี่ อันนี้จะกินไม่ได้นะคะ เอาพี่น้องเก็บหม่องนี้แล้ว ยายพรก็จะกลับบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าค่ำแล้วพี่น้อง เพิ่นอยู่ฮ่มพี่น้อง ถ้าอยู่ฮ่มต้นเพิ่นก็จะเลี้ยวใหญ่แน่เนาะค่ะ โอ้ย มาดึงยากแท้ละบาดนี้ เบิ่ง ยายพรจะเอาไปลวกพี่น้อง พี่น้องเบิ่งผักกูดกอนี่ใหญ่งามคักเบิ่งแหน่ โพดพอพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 ยอดพี่น้องเอ้ย ผักกูด สรุปผักกูดให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ